น่าจะเสี่ยงดูนะ
ไม่เอาเดี๋ยวมัน
วัดใจกันไหมของหนูเลือกอันหนึ่งป้าเลือกอันหนึ่งว่าใคร
ไม่เอา
จะโดนให้หนูเลือกก่อนนะ
ไม่เอา
นี่มันมีสองรูนี้เอาเลือกกันเลย
ก็ได้
กติกาต้องเสียบให้หมดหนูเลือกอันไหน ฮัลโหล
ฮัลโหล
เอาอะไรมาเล่นอีกแล้วคะลูก
โจรสลัดต้องเอาไม้ทิ่มเข้าไปในนี้แล้วก็ถ้าสมมติว่าทิ่มเราอันนี้มันเด้งขึ้นมาจะแพ้แต่ว่าอันเนี้ยเราจะเปลี่ยนกฎเองนะให้เป็น
โจรสลัด อ๋อ โอเค เป็นอะไรดี
อันเนี้ยถ้าหนูเสียบถูกไม้ละ20 บาทต้องให้หนู
เอางี้แล้วกันถ้าหนูเสียบแล้วมันไม่เด้งออกมา
20 บาท
ได้10 บาทได้
ทำไมแค่10 บาทเองอะ
10 บาทก็พอแล้วเพราะมันมีตั้งเยอะอยู่นี่นะมีตั้งเยอะอยู่โอเคนะแต่ถ้าเด้งปุ๊บก็คืออดหมดเลยนะถ้าหนูยังเล่นต่อโอเคไหม
โอเค
ถ้าหนูอยากจะเล่นต่อก็คือถ้ามันเด้งคืออดหมดเลยนะโอเคอันนี้โอเคจะเล่นต่อไหม
เล่นแบบ
เล่นต่ออ่ะเสียบไปเลย
20
ถ้าเด้งแล้วหนูเล่นต่อคืออดหมดเลยนะที่เสียบได้นะโอเคโอ้ได้ไปตั้ง3แล้ว4แล้วอุ้ย อุ้ยถ้าเด้งก็คืออดเลยนะหนูจะหยุดเมื่อไหร่ก็หยุดได้นะ โอ้ยได้ตั้งเยอะแล้วหยุดดีไหม
ไม่หยุด
แต่โลภมากเหรอโลภมากระวังโจรสลัดมันกระเด้งออกมานะ แล้วที่เสียบไปอดหมดเลยนั่น อุ้ยตั้งหลายอันแล้วลูกเอาอีกเหรอ โอ้ยเดี๋ยวถ้าได้กระเด้งที่เสียบไปก็คืออดหมดเลยนะ นี่ได้ตั้งหลายสิบบาทแล้วนะ
มีข้างล่างอีกอ่ะ
อุ้ยข้างล่างก็มีเอาอีกเหรอ อุ้ย จะโลภมากเหรอ โลภมากระวังอดนะ เดี๋ยวจะกลายเป็นโลภมากลาภหายนะรับเลือดนะทีนี้นะโจรสลัดบอกโดนแทงนะถ้าโจรสลัดกระเด้งเมื่อไหร่ก็คือ game over เลยนะ อดเลยนะโอ้ยเสียไปหมดเลยลูก เฮ้ย เฮ้ย
wow
เนาะ เฮ้ย
แค่นี้ก่อนดีกว่า
ฮะ นี่ตรงนี้มีอีกสองรูตรงไหน เฮ้ย
แค่นี้ก่อน
แค่นี้ก่อนโอ้ยทำไม
แค่ก่อนไม่หมดแล้ว
ไม้หมดแล้วหนูจะดึงออกมาเสียบอีกไหม
ไม่เอาแล้วกลัว
นี่มีสองรูจะเสี่ยงไหมเสี่ยงสักรูนึงไหม
ไม่เอาแล้วเดี๋ยวหมดอดหมด
น่าจะเสี่ยงดูนะ
ไม่เอาเดี๋ยวมัน
วัดใจกันไหมของหนูเลือกอันหนึ่งป้าเลือกอันหนึ่งว่าใคร
ไม่เอา
จะโดนให้หนูเลือกก่อนนะ
ไม่เอา
นี่มันมีสองรูนี้เอาเลือกกันเลย
ก็ได้
กติกาต้องเสียบให้หมดหนูเลือกอันไหน เอาหนูขี้โกงหนูเปลี่ยนรู
อันนี้
และอันนั้นก็คือของป้าเหรอ
ใช่
โอเคไหนเสียบให้ป้าดูสิ
นี่ของป้านะ
โอเค เอ้าไม่มีอันไหนโดนเลยโจรสลัดรอดเหรอ อุ้ย โอ้ย โอ้ยโจรสลัดกระเด้งเลย
เสียบของป้าอีกที
ของใครลูก
ของป้า
ของหนูไหมล่ะนั้น
ไม่เมื่อกี้หนูเสียบอย่างนี้แล้วหนูเสียบไม่ดีแล้วหนูก็เสียบอีกทีนึง
โอ้ย โอเคเราต้องเอาดาบออกก่อนเราถึงจะตั้งโจรสลัดได้
อันนี้ของป้าแพ้ไปหนึ่งอันไม่นี่ยังไงก็ยังเป็นไม้ของหนูอยู่1
โอเค
2 10 20 30 40 50 60 70 80 90 100 110 120 130 140 150 160 170 180 190 200ใช่ไหม
ใช่
200 210 200เท่าไหร่คะ220
โอเค โอเคจ้าเดี๋ยวค่อยโอนให้นะคะ